สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนิ่นนะคะ คลิปนี้เราจะมา unbox สีเล็บเจลที่เราสั่งมาใหม่นะคะ จากแบรนด์ UR Sugar ให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ซึ่งนุ่นนะสั่งมาหลายสีมากๆเลยนะคะ ทุกคนรวมๆก็คือ ยี่สิบสาม ขวดเลยนะ พร้อมกับมาอัปเดตด้วยนะคะว่าเทรนด์สีเล็บเจลตอนนี้เขามีแบบไหนบ้างนะคะ ที่เห็นล่าสุดก็จะมีแบบส่องแฟลชมาแล้วมันจะแบบ glitter พุ่งเลย หรือว่าจะมีเป็นแบบ cat eye แต่ว่าไม่ใช่เป็นเหลือบสีเดียวจะเป็นแบบเหลือบหลายสีรวมถึงสี glitter ที่แบบเปลี่ยนอุณหภูมิอะไรอย่างนี้นะ อันนี้นุ่นก็สั่งมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมาป้ายยาทุกคนไปพร้อมๆกันเลย ชื่อร้าน ur sugar dot th ค่ะ เป็น Shopee Mall นะ คือเขามีขายแบบครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์แล้วก็สีอะไรเงี้ยสำหรับการทำเล็บเจลนะคะ ทุกคนก็ลองเข้าไปดูกันได้ จะเป็นแบบจัดส่งจากต่างประเทศนะ ใช้เวลารอไม่นานนะคะ นุ่นสั่งวันที่ สิบสี่ นะ ได้วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็คือประมาณ เจ็ด วันค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ทุกคนใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่านุ่นซื้ออะไรมาบ้าง category ที่นุ่นสั่งมานะคะ นุ่นจะแบ่งให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆ จะมีเป็นสีพื้นฐานที่จะเป็นพวกเป็น base เป็น top อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นกลุ่มแรก กลุ่มต่อไปก็จะมีเป็นแบบ cat eye นะคะ cat eye ที่นุ่นสั่งมาก็จะมีทั้งแบบที่เป็น Dynamic Cat Magnetic Gel นะคะ ตัวนี้จะเป็นเล็บเจลที่ต้องใช้แม่เหล็กในการดูดนะ จะมีแบบสี glitter แล้วก็มีสีพื้นด้วยนะคะที่นุ่นสั่งมา เรามาแบบเล็บโล้นๆเลยนะคะวันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกสีที่เราชอบนะ แล้วก็มาทาบนนิ้วมือให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ ขั้นแรกก่อนที่เราจะลงสีเนี่ย เราก็ต้องเตรียมพื้นผิวของเล็บก่อนนะคะ อันนี้นุ่นจะสั่งมาทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะต้องมีกัน สอง ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวเตรียมเล็บค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น base coat กับ top coat นั่นเอง อย่างตัว Nail Prep ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ลงขั้นตอนแรกหลังจากที่เราแบบตะไบพื้นผิวเล็บเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะช่วยให้แบบคราบมันในเล็บมันหายไปนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทาเล็บด้วย ส่วน primer อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเตรียมผิวนะคะ ให้ตัว base เจลหรือว่าสีอะไรเงี้ยเขายึดเกาะกับตัวเนื้อเล็บเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สองตัวนี้เราจะไม่ต้องอบเพราะฉะนั้นเราจะมาทาเลย อันเนี้ยตอนที่นุ่นแกะกล่องอ่ะจะมีตัวให้เราเปลี่ยนหัวมันอีกทีนะคะ เขาจะมาเป็นแบบมีจุกปิดนี่เดี๋ยวจะฉายให้ดู ตัวนี้เวลาทาก็จะแบบแห้งไปเลยนะคะ นุ่นก็ทาไปเลยทุกนิ้ว นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเรารอตัวนี้แห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทาเป็นตัว primer นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้สีเล็บติดทนนะคะ การลงพวกเตรียมผิวเล็บก่อนเนี่ย ก็จะช่วยให้เล็บเราแบบติดทนยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นุ่นก็จะทาไว้นะคะ เราก็จะรอให้ตัว primer เนี่ยแห้งสักพักหนึ่งแล้วก็เราจะลง base coat ค่ะ ส่วน top coat ก็จะเอาไว้ลงหลังสุดนะคะ ตอนที่เราลงสีเรียบร้อยแล้ว เราแบบมาดูสิ่งที่นุ่นตื่นเต้นกันก่อนได้ไหมอ่ะ คือนุ่นอยากจะเล่นมากเลยอ่ะ คือตอนที่นุ่นสั่งอ่ะเขามีประมาณ หกเจ็ด สีนี่แหละ แต่ว่านุ่นอ่ะเออนิ้วก็มี ห้า นิ้วเนาะ นุ่นก็เลยสั่งมา ห้า สีนะคะ เพราะว่าอยากทาแบบนิ้วละสีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้จะเป็นแบบสีเจลลูกแก้วนะคะ จากที่เคยลองซื้อสีเล็บอะไรอย่างเงี้ยจากใน Shopee ทุกคน รู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยดีตรงที่ว่าคือตัวสีที่อยู่ข้างในอะค่ะ เขาจะมีแบบลายอยู่ที่หน้าขวดเลยนะคะ เราอาจจะไม่ต้องแบบเปิดดูขวดหรือว่าไปดูแบบตรงที่มันเป็นจุกข้างบนอะไรเงี้ย Dynamic Cat Magnetic Gel นะคะ ก็คือเป็นสี Cat Eye แบบที่เหลือบๆมีหลายสีในหนึ่งอันนะคะทุกคน เราสั่งมาทั้งหมด ห้า เบอร์นะคะ มีเบอร์ ยู อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสอง นะคะ จริงๆเขามีให้เลือกอีกประมาณ เขามีให้เลือกประมาณ หกเจ็ด สีนี่แหละ แต่ว่านุ่นอะสั่งมา ห้า สีนะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ทุกคนดูทีละอัน นี่ทุกคนดูแบบมันเหลือบมากเลยอะชมพูเหลืองอมเขียวนะ สีนี้ สีต่อไปโอ้อันนี้ก็จะเป็นม่วงเหลือบๆค่ะ ตัวสีเนี้ยเขาจะเหมาะกับการเป็น top ด้านบนนะคะทุกคน อย่างเช่น ทุกคนลงเป็นสีดำหรือว่าสีเข้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทาเป็นพวก cat eye ทับ แล้วก็เอาแม่เหล็กดูดนะคะ อุ้ยสีนี้สวย อุ้ย mermaid มากอันนี้ อุ้ย เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดก็จะเป็นแบบเขียว นี่ เขียวแบบมันมีประกายสวยทุกอันเลยอะทุกคน ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นอมเหลืองนะ ถ้านุ่นจำไม่ผิด ใช่ นี่ก็จะเป็นแบบเหลืองออกเขียว แต่ว่าก็จะอ่อนลงอีกนะคะ ทุกคนดูสีดี น่ารักความเซเลอร์มูนเซเลอร์ใจมาก เดี๋ยวนุ่นจะลองเอาแม่เหล็กนะคะ ในการแบบฟื้บๆเขาดู นี่เลยทุกคนเห็นแบบวู้วู้อุ้ยสนุกมาก นี่เขาจะเหลือบแบบ เหลือบแบบสวยมากนะคะ เขาจะมีการเหลือบในตัวแบบเป็นหลายๆสีเราก็สามารถดันได้ เอาดันแล้วก็คือหายไปละ อาจจะต้องแบบดันเก่งกว่านี้หน่อยนะคะ ให้แบบว่าสีมัน เห็นไหม เราสามารถแบบกิ้งไปกิ้งมาแล้วสีมันก็จะเปลี่ยนนะคะ ก็ดันกลับไปกลับมาได้นี่ แล้วนุ่นมี นุ่นมีแม่เหล็กสองแบบนะ สีแม่เหล็กคือเขาจำเป็นที่จะต้องใช้แม่เหล็กในการดูดนะคะ ทุกคน ไม่งั้นแบบมันจะไม่เคลื่อนนะ นี่ อุ้ยสีสวยมากเลยอะ สีสวยมากเลยทุกคน ตายแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ่นทำคลิปแยกแบบรีวิวแต่ละหมวดแยกกันไปแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวทุกคนคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ เดี๋ยวจะมาทำให้ค่ะ แต่ cat eye อันนี้คิดว่าน่าจะทำแยกให้แหละ เพราะว่าน่าจะมีหลายๆคนที่แบบชอบแนวนี้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคจบไปกับ category แรกก็คือน่ารักมากเลย โหมดต่อไปจะเป็น Cat Eye Magnetic เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นโหมดแบบ Reflective Glitter คือแบบเวลาเปิดแฟลชมันจะสะท้อนแบบโอ้โหถึงใจมากๆนะ หลังจากที่ดูในรูปก็คือแบบกรี๊ด อันนี้นุ่นซื้อมาทั้งหมด สอง สี จะเป็น ยู อาร์ ศูนย์สาม กับ ศูนย์หก ค่ะ แต่ละหมวดก็จะมีแบบเป็นแบบโทนม่วงโทนชมพู อุ้ย อันนี้สีแบบตะโกนมาก อันนี้คือน่าจะทาเป็น เป็นสีพื้นได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแบบว่าแม่เหล็กดูดอะไรเงี้ย อันนี้เม็ดสีแน่นแบบจุกๆจัดๆ หมวดเมื่อกี้เขาอาจจะเป็นแบบว่าให้เหลือบๆ มีความแบบ เฮ้ย อะไรอะไรมันอยู่ที่เล็บอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือตะโกนไปเลย อุ้ย นี่ก็จะเป็นโทนสีแบบสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเบอร์ศูนย์หกกับสีชมพูเบอร์ศูนย์สาม อ้าว ต่อไปลองแม่เหล็กกัน แม่เหล็กมาดู อุ้ยอุ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ทุกคนน่าจะไม่ค่อยเห็นนะ อยากให้ทุกคนเห็นนะ ไม่รู้จะเห็นชัดเปล่า เขาก็ทำปฏิกิริยากับ กับแม่เหล็กเหมือนเดิม แบบถ้ามันเป็นสีที่สามารถดูดก็ความเหลือบความอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ ก็จะได้นะคะ อันนี้คิดว่าแบบได้เลยชอบเลยนะ
ถ้าเราสาดแฟลชเข้าไปตัวที่เป็น reflect มันจะมีความแบบ glitter shimmer มากขึ้นนะคะ
ต่อไปจะเป็นหมวด glitter กริตใจแบบว่าไม่ต้องใช้แม่เหล็กนะคะ นุ่นจะสั่งมาทั้งหมด สอง เซต ก็คือเซตแรกจะเป็นอันนี้ เป็นสีเจลนะ มีเบอร์ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสองเก้า แล้วก็ หนึ่งสองสาม ค่ะ ส่วนอีกเซตหนึ่ง นี่ ทุกคนกรี๊ด นอกจากจะเป็นแบบว่า glitter ตุ้มๆ แล้วยังเป็นแบบ thermal gel นะคะ มี สาม สี อันนี้นุ่นสั่งเป็นเบอร์ ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์สี่สอง เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ อันนี้มันจะเปลี่ยนอุณหภูมิได้ตามความร้อนความเย็น เดี๋ยวเราจะลองมาจุ่มให้ดูด้วย ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่านุ่นก็อยากเล่นเหมือนกัน เออ มันจะเปลี่ยนสีจริงเปล่าอะไรจริงเปล่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวสี thermal จะเก็บไว้ลองบนนิ้วจริงดีกว่า เพราะว่าชอบ <laughs> ชอบอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลง มาลองสี เดี๋ยวเรามาลองหมวดนี้กันก่อน อู้ ตายแล้วตายเป็นตาย ทุกคนอันนี้สะท้อนไฟแบบที่สุดของโลกใบนี้มาก โอ้โห glitter แบบแจ่มชัดแจ่มแหววมากเลยอะ ดูดิ โอ้ยตายแล้ว อันนี้เขาก็จะเป็นแบบสีใสนะคะ จริงๆอะ base พื้นพื้นเขาจะเป็นสีใส แล้วก็มีการใส่ glitter เป็นแบบสีชมพู สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยลงไปนะ ทำให้เล็บเรามันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ อันนี้นุกก็สั่งมาแบบทั้งสีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีเงิน เนี่ยสีเงินเนี่ยนุ่นคิดว่าถ้าเราเอาไปทาทับอะมันก็จะดูแบบน่ารัก ดูแบบมีอะไรขึ้น อันนี้ฟีลว่าเหมาะกับไปงานแต่ง ธีมสีน้ำเงิน สีเงิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเป็นแบบ glitter เล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบ ต่อไปมาลองสี thermal สิ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สี thermal อยากลองบนเล็บอะทุกคน ขอลองบนเล็บได้ไหม ได้ <laughs> ถามเองตอบเอง โอเค งั้นก่อนที่จะไปทาบนเล็บก็ต้องลงเป็น base ก่อนนะคะ แล้วก็มาทา base ไปพร้อมกัน ตัว base เนี่ยเราจะอบทั้งหมด หกสิบ วินาที นุ่นก็ทาไปเลย นี่นะคะก็ทา base coat เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทาสีกันเลย นุ่นก็จะทาสลับสลับ มาเปิดข้างในให้ดูกันก่อนนะ อู้ เขาก็จะคล้ายๆ glitter นะทุกคน แสดงว่าอาจจะต้องทาหลายรอบหน่อย ก็คือเป็นแบบ base ใสเหมือนของตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันเนี้ยมีความเหลือบสีเหลือบแสงอะไรของเขานะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู อันนี้ก็จะเป็นแบบสีม่วง แต่ถ้าทาอย่างนี้มันดูไม่ค่อยออกเนาะทุกคน น่าจะต้องทาแบบหลายรอบหน่อยนะคะ นุ่นคิดว่าสีฟ้าก็จะเป็นแบบนี้ มันจะทานี่ มันก็จะเห็นเป็นอ่อนๆนะคะ นุ่นคิดว่าน่าจะต้องทาสัก สามสี่ รอบ อันนี้คือหลังจากที่เราลงไปแล้วนะ สองรอบด้วยสี Reflective Thermal นะคะ เราก็จะมาลงเป็น top coat กัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอามือไปจุ่มน้ำให้ทุกคนดู จริงๆก็คือ point หลักคืออยากเล่นเองแหละตอนนี้ ตัวเนื้อ top coat เขาก็แบบหนืดกำลังดีนะคะ อันนี้ทา ตัวแปรงเขามันคลี่ได้กว้างดีนะคะ มันทำให้เราทาง่าย มันจะเต็มบริเวณหน้าเล็บเร็ว เนี่ยแบบกดลงไปอย่างเงี้ย มันบานแบบทั่วเล็บเราเลยเห็นปะ ก็จะทำให้ทาง่ายขึ้นนะคะ ลง top coat เสร็จแล้ว แล้วก็อบ หกสิบ วิ จริงจังเบอร์ไหนอยากให้รู้ว่า เอาแก้วใส่น้ำแข็งมาแล้วนะคะ มา มาลองดู จุ่มแล้วนะ เปลี่ยนไหม มันจะเปลี่ยนไหม วู้ วู้ทุกคน ทุกคนเห็นไหมวู้ทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นมากเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนลุกเลยอะโอ้ยสนุกอะไรขนาดนี้ ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ อันนี้คือสีฟ้า ส่วนอันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นสีนี้ อันนี้คือเปลี่ยนเป็นแบบพอมันน้ำเย็นปุ๊บมันเข้มขึ้นทุกคน แล้วอันเนี้ยก็คือเป็นสีนี้นะคะ ตรงปกอยู่นะ ทุกคนเห็นตอนมันไล่ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะลองแบบเอานิ้วจับให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันหายเย็น อุ้ยสนุกมากเลยอะ ทุกคนดูดิดูดิ พอมันหายเย็นใช่ป่ะ มันก็จะกลายเป็นสีอ่อนน่ะ อุ้ยดูดิดูดิ อุ้ยสนุกมาก ทุกคนคงจะคิดใช่ไหมว่าแบบ แล้วเราจะแบบเห็นเขาเปลี่ยนสีได้ยังไงในเมื่อแบบก็ไม่ได้เอามือไปจุ่มน้ำแข็งอะไรเงี้ย นุ่นน่ะเคยมีสีที่เป็นแบบเปลี่ยนอุณหภูมิก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ glitter ไปเลือกซื้อของในแบบในซูเปอร์อะ แล้วก็เราไปช่องที่มันแบบมีพวกนมพวกเนยอะไรเงี้ย หรือว่าโยเกิร์ตอย่างเงี้ย นุ่นก็เอื้อมมือเข้าไปหยิบใช่ไหม เออ แล้วเราก็แบบตกใจอะ เล็บมันเปลี่ยนสีเลยทุกคน คือไม่ต้องถึงขั้นเอามือมาจุ่มน้ำแข็งก็ได้นะ อันนี้ก็คือแค่แบบอยากให้ทุกคนดู ลองเอามาหยอด ลองเอามาหยอด อุ้ยทุกคนดูสิ สนุกมากเลยอะ ดูดิ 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 อุ้ยสนุกอะ <laughs> เดี๋ยวลองสี ลองสีแรก โอ้ยหยดหยดหยด นี่นะคะ อุ้ยตาย อุ้ยดีมากเลยอ่ะ ถ้าใครจะไปแบบ เล่นหิมะอะไรอย่างงี้นะ แบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเลยไปแล้ว หรือหิมะหมดไปแล้ว <laughs> ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือตอบโจทย์ความกิ๊บเก๋ ความเก๋ไก๋แบบถ่ายรูป อาจจะถ่ายรูปอยู่ในแบบร้านอาหารก็แบบ เอ้ย เล็บฉันสีหนึ่งแล้วก็แบบว่า พอฉันไปเล่นหิมะ ฉันไปจับอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเปลี่ยนไปเป็นอีกสีหนึ่งจ้า อันนี้ก็คือเล่นไม่หยุด โอ้ย โหมด thermal ก็คือชนะมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ โอ้ยตื่นเต้นมาก คือเขามีหลายสีมากกว่านี้นะทุกคน แต่ว่านุ่นอะซื้อมาลองแค่สามสี เพราะนุ่นอะอยากรู้ว่า แต่ละสีเขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะ ซึ่งมันก็คือแบบตรงหน้า ตรงหน้าขวดเลย อันนี้คือ Amazing ตกใจตรงมาก โอ้โห เสียอาการไปเลย category ต่อไปก็จะเป็นสีพื้นนะคะ แล้วก็สีที่แบบมี shimmer อันนี้ที่ซื้อมาเพราะว่าอยากลองตัวเนื้อสีเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นุ่นสั่งมาจะมีสีสีพื้นธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็น glitter ที่มันเป็นแบบ มีเกล็ดข้างใน เป็นเกล็ดใหญ่ ซึ่งอันนี้นุ่นอะไม่ไม่เคยเห็นอะนุ่นไม่รู้ว่าเขามีเทคโนโลยีนี้มานานหรือยังนะคะ แต่ว่าอย่างตัวเนี้ยเขาจะใส่ขวดของ base gel มา แต่ว่าจะติด เป็นสีข้างบนมานะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้มีหน้าขวดน่ารักแบบนี้ อันนี้นุ่นชอบมาก ตอนที่นุ่นเห็นตอนที่เปิดกล่องมาครั้งแรก นุ่นแบบ เฮ้ย มันเห็นตัวสีของสีเจลเลยอะว่าเป็นสีอะไรอะไรเงี้ย เวลาเราหยิบอะมันง่าย คือปกติเวลานุ่นใช้สีเจลอะ ขวดเขาจะเหมือนกันหมดเลยทุกคน แล้วก็จะต้องแบบ แต้มแบบเอาสีมาแต้มข้างๆอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อดู อันนี้ก็คือแบบ มีในตัวเลยก็คือเลิศ งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวสีล้วนกันก่อนนะ ช่วงนี้นุ่นอินสีฟ้า นุ่นก็จะสั่งเป็นแบบโทนฟ้ามานะคะ อันนี้จะเป็นแบบเขียวอมฟ้าค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้าห้า นะคะ ยู อาร์ เอช ศูนย์ห้าห้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยู อาร์ เอช ศูนย์สี่ห้า ค่ะ ก็จะเป็นฟ้า ฟ้านี่น่ารักมากทุกคนดูเป็นแบบฟ้าพาสเทล เดี๋ยวจะลองทาบน เล็บปลอมให้ดูนะคะ ทั้งสองสีเลย เท่าที่แบบสัมผัสตอนนี้รู้สึกว่าชอบความ เขาเรียกว่าอะไรอะความหนืดของเนื้อสีมาก เพราะรู้สึกว่าเนื้อสีเกลี่ยง่ายจริงๆ บางทีเราจะรู้ตั้งแต่เราแบบ เปิดออกมาเลยนะคะ เนี่ยทุกคนคือ สีเขาแน่นมากนะ เอาดีๆ นี่คือพื้นใสนะ แล้วก็ทาไปรอบแรกค่ะ อุ้ยสีล้วนเขาคือทำได้ดีมากเลยนะ ต่อไปจะมาลองสีนี้ ศูนย์สี่ห้า โห อุ๊ย สีล้วนเขาแบบ ได้เลยอะทุกคน สีแบบสวยมาก สีมันทาสนุกแล้วแปรงเขาว่ามันปาดดีด้วย ที่สำคัญราคาน่ารักด้วยนะคะ ยอมรับเลยว่า pigment แบบแน่นมาก ทารอบเดียวคือแบบ ได้สีแบบนี้เลยอะทุกคนดูดิ นี่ก็จะเป็น category สีแบบเขาเรียกว่าอะไรสีพื้นนะคะ เป็นแบบ color base สีทั่วไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวนุ่น เดี๋ยวนุ่นบอกสี อันนี้เป็น ยู อาร์ บี ยี่สิบ นะคะ นี่จะเป็นหมวดแบบลูกคุณ เขาจะเป็นเหมือน เหมือนสีพื้นเนี่ยแหละ สีพื้นเป็นแบบออกแนวชมพู แต่ว่าจะมีความ glitter สีเงินอยู่ข้างในนะคะ นุ่นสั่งที่มันเป็นแบบสีอย่างเงี้ย ที่มีเป็น shimmer เล็กๆอยู่ข้างใน แต่ว่าสีพื้นเขาจะเป็นสีอย่างไอตัว glitter ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้เมื่อกี้ ตัวพื้นสีพื้นเขามันจะเป็นสีใสใช่ไหม แล้วก็มีการแบบผสม glitter shimmer ลงไปนะคะ อันนี้ก็คือตัวสีพื้นเขาจะเป็นสีตามนี้เลย เหมือนสีเล็บสีล้วนอะ แต่ว่าก็จะผสมเป็นแบบกากเพชรเข้าไปนะคะ อันนี้ก็สีแน่นเหมือนกัน อันนี้เอามาทาแบบวันที่อยากจะได้ feel แบบลูกคุณ แบบไปงานอีเวนต์ ไปงานแต่ง หรือว่าไปงานแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มันต้องใช้ความแบบน่ารักแบบจุ๊บจี๊บแบบเอ้ยเล็บต้องแบบสีประมาณว่าอ่อน ประมาณว่าเออเท่านี้ก็พออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย ตัวตัวสี glitter เนี่ยจะมีความข้นหนืดมากกว่าตัวที่เป็นสีล้วนอันนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นปะ มันจะเป็นแบบยืดๆได้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกลิ่น กลิ่นเหมือนกล้วยหอมอะที่ได้กลิ่นตอนนี้นะ แต่ว่าตอนที่ทาสีอื่นอะไม่ได้กลิ่นนะ แต่ว่ารุ่นเนี้ย รุ่นที่เป็น shimmer เนี่ยกลิ่นเหมือนกล้วยหอมทั้งสองสีเลย ต่อไปจะเป็นแบบสีขาวเกล็ดเงินกับสีชมพูเกล็ดทองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนุ่นนะคิดว่าจะเอามาทากับอันนี้แหละ อย่างเช่นแบบอันไหม อันนี้เป็นสีขาวเกล็ดเงินมันจะมีแบบการฝังเกล็ดอยู่ข้างในสีเลยทุกคน เราไม่ต้องไปอู้ยอลงอะไร ไม่ต้องมาหาเกล็ดหาอะไรเอง แล้วก็ทาไปเลยเนี่ยเขาก็มีแบบแทรกตัวอยู่ในเนื้อมันแล้วนะคะ ก็คือชอบ อันนี้ก็คือดีเหมือนกัน รู้สึกว่าสมมุติว่าห้านิ้วอะไรอย่างเงี้ย เราแบบไม่อยากทาสีล้วนสีเดียวไปเลย เราขี้เบื่ออย่างงี้ใช่ไหม เราก็เพิ่มกิมมิคความกิ๊บเก๋ยูเลกานะคะ ด้วยการทาสีที่มันมีตัวเกร็ดข้างใน อุ้ยสีทองนี่เกล็ดชัดมากเลยทุกคนเห็นไหมคะ และตัว pigment เขาก็แน่นเหมือนกัน เอ้ย category นี้นะทุกคน
สีตัวนี้นะก็คือสีตามนี้นะคะ มันจะมีความเป็นกลิ่นกล้วยหอมอยู่สำหรับนุ่นนุ่นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหม็นหรือหอมอะคือมันเป็นกลิ่นกล้วยหอมเลยในความรู้สึกกันนะเคยเห็นที่ครีมที่เขาเอาไว้ทาเค้กปะเขาเรียกว่าอะไรแยม แยมกล้วยหอมอะเออ เป็นแบบนั้นนะคะ น่ารักมาก หมดแล้วค่ะทุกคน หวังว่าจะแบบเป็น guideline ให้ทุกคนได้ว่า category แบบนี้เนื้อสี pigment หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็เป็น feel แบบว่าเมาส์มอยกันแบบสนุกสนานนะคะ เหมือนแบบว่ามาป้ายยาเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ จากที่รีวิวมาทั้งหมดที่เพื่อนๆชอบสีหมวดหมู่ไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์คุยกันไว้ได้นะ ส่วนตัวเราชอบแบบ thermal มากๆ เพราะเรารู้สึกว่ามันแบบ fantastic มากๆเลยอ่ะ มันแบบมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะ เราก็เลยแบบคลั่งเป็นพิเศษนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ในการที่มารีวิวสีเล็บเจลจากแบรนด์ UR Sugar นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย